ผมแอบชอบเปิ้ลตั้งแต่ปีหนึ่ง คิดว่าจะตามไปเอนทรานซ์ด้วย
ยามเมื่ออยู่ในวัยเรียน เราได้เรียนมาด้วยกัน เรียนแคชเชียร์ใกล้ๆกัน เช็คสต็อกกันนะพวกเรา เรียนรู้เอาประสบการณ์ เรา
วันนี้ต้องชวนไปออกเดทให้ได้
ขยันและมันเพียร
คิดว่าผมจะอกหักเหรอ
บ้าแอนนา
แอนนา เราเคยฝึกงานด้วยกันตอนปีสอง
ปีหนึ่งปีสองก็ได้ไปฝึกงานอยู่ ได้ตามไปดูที่สาขา
นี่เธอกำลังจะไปเรียนต่อเมืองนอก หรือจะตามเธอไปเรียนดี
พอปีสามเรียนทำ
ผมว่าผมจะเรียนต่อที่นี่แหละ
ขอโทษนะคะ ยื่นใบสมัครที่ไหนเหรอคะ
ยามเมื่ออยู่ในวัยเรียน เราได้เรียนมาด้วยกัน
ไปด้วยกันก็ได้ครับ
จบออกมามีงานทำปัญญา
เรียนจากประสบการณ์ จบพร้อมทางเลือกหลากหลาย ปัญญาภิวัฒน์